สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าวัดโพครับ ฝั่งตรงข้ามวัดอรุณนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาครับ วันนี้ก็เรือเยอะมากเลยครับคึกคักมากเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งเรือหางยาว เรือโดยสาร เรือด่วนเจ้าพระยา มีหมดเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเรือด่วนนะคิดว่านะครับ ที่จอดอยู่ตรงนี้ครับ ที่เห็นลากมาโน่นก็เป็นเรือลากจูงครับ ลากโป๊ะครับ ดูดิครับวิ่งทวนกระแสน้ำครับ สอสุพัฒวารีน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไกลมองไม่ชัด ก็จะวิ่งผ่านวัดอรุณครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ก็ระยะลากจูงก็ประมาณ100 เมตรอะครับ100 เมตรจากตัวเรือโป๊ะอะครับ ดูดิครับเขาเร่งเครื่อง เพราะว่าวิ่งขึ้นด้านบน วิ่งทวนกระแสน้ำอะครับ นี่ครับมาแล้วครับดูดิครับ น้ำกระจายมาเลยครับ เรือโป๊ะลำใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ ก็จะมีเรือหางยาวแล่น สีสันสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เรือหางยาวครับ นี่ครับเรือโป๊ะก็ค่อย ๆ มาครับ ฝั่งวัดอรุณก็จะมีเรือโดยสารขนาดใหญ่มาจอดเทียบท่าตรงวัดอรุณนะครับ นี่ครับ จอดเทียบท่าตรงนี้ครับ เราก็มาดูเรือโป๊ะครับ ดูดิครับ ลากมากี่โป๊ะ1 2 3 4โป๊ะครับ4โป๊ะขนาดใหญ่มหึมาเลยครับ บรรทุกมาเต็มลำแน่นเลยครับ ก็จะมีเรือเล็กๆอยู่ คล้ายๆว่าเรือชูชีพอะครับ อยู่ด้านข้างครับ มีทุกโป๊ะเลยนะครับ สีฟ้าๆไม่รู้มองชัดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ พัด47โอ้โหเสียงไปนู่นแล้วครับก็จะผ่านมาตรงนี้พอดีครับดูดิครับ หนักมากเลยครับ เขาก็จะมีบ้านอยู่ท้ายโป๊ะทุกลำเลยนะครับทำเป็นบ้านเล็กๆสำหรับนอนหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ครับ ก็มีพนักงานกำลังหุงข้าวอยู่ครับ โป๊ะที่สองนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว ล้อยางกันกระแทกก็แขวนไว้เต็มเลยครับดูดิครับ เรือหางยาวลำนี้ซิ่งมาเลยครับน้ำกระจายเลยครับ โน่นนะครับน้ำกระจายเลย น้ำกระจาย นี่ครับ ก็มาถึง โป๊ะสุดท้ายแล้วครับก็จะมีเรือปิดขบวนอีกหนึ่งลำเหมือนกันครับ ไว้สำหรับคัดท้ายครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผ่านหน้าวัดอรุณสวยๆครับ